สวัสดีค่ะ ปุ้ยจาก RegentHome Car ค่ะ วันนี้นะคะ ปุ้ยมีรถเก๋งนะคะซีดานที่ยอดนิยมมากๆเลยนะคะ มาเสนอลูกค้านะคะ นั่นคือรถนะคะ Toyota Corolla Altis นั่นเองค่ะอ่ะ เรามาเริ่มต้นกันก่อนเลยนะคะ คันซ้ายมือของปุ้ยนี่นะคะ เป็น Toyota นะคะ Corolla Altis นะคะ ปี สองพันสิบหก นะคะ คันนี้นะคะ ป้ายแดงอยู่ที่ประมาณ แปดแสน กว่านะคะ แต่ RegentHome Car นะคะ เราขายเพียงแค่ สี่แสนสี่หมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ ก็ประหยัดเงินไปครึ่งต่อครึ่งเลยนะคะ โอเค มาต่อที่ด้านคันทางด้านขวามือนั่นเองนะคะ อันนี้นะคะเป็นโฉมนะคะที่เป็น minor change แล้วนะคะ เปลี่ยนโฉมไปแล้วนะคะ คันนี้เป็นปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ ป้ายแดงนะคะ ราคาประมาณเกือบ เก้าแสน นะคะ แต่เราขายเพียงแค่ ห้าแสน กว่าบาทเท่านั้นเองนะคะ คันนี้นะคะ คันนี้ลูกค้าจะได้รถที่ไมล์น้อยทั้งคู่เลยนะคะ โอเค ค่ะ มาดูที่คันแรกกันเลยนะคะ ตรงนี้นะคะก็ยังเป็นโฉมนะคะ ปี สองพันสิบหก นะคะ สังเกตนะคะว่ากระจังนะคะ ด้านหน้าจะเป็นแบบสองเส้นนะคะ แล้วเรามาดูนะคะ ให้กล้องซูมมาดูที่โฉมนะคะ ปี สิบเจ็ด นะคะ กระจังด้านหน้าจะเป็นแบบเส้นเดียวนะคะอ่าสังเกตนะคะว่ากระจังด้านหน้าเนี่ยมันน่าจะแบบความยาวพอๆกันนะคะ แคบกว่านะคะ ในส่วนของด้านล่างค่ะก็จะมีในส่วนของกันชนด้านหน้านะคะ ตรงนี้นะคะ สังเกตไหมคะ มันจะมีตรงตะแกรงสีดำๆอะค่ะ ตรงนี้เป็นภาษาชาวบ้านเลยนะคะ เห็นไหมคะ ตรงนี้ไม่มีไฟตัดหมอกนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าใครอยากติดไฟตัดหมอกนะคะ แบบคันนู้นนะคะ คันปี สิบหก เราก็สามารถทำให้ได้เช่นเดียวกัน ลักษณะโฉมด้านหน้านะคะ จุดที่เห็นส่วนใหญ่ก็จะแตกต่างกันประมาณนี้เนาะ ตอนนี้มาดูเราในส่วนของที่ตัวไฟนะคะ ไฟตรงนี้นะคะ ก็จะมีในส่วนของ Daylight ด้วยนะคะ โฉมปี สิบเจ็ด นะคะ ในส่วนของคันนี้ ส่วนปี สิบหก ไม่มี ตรงนี้นะคะมาดูในส่วนของที่ล้อนะคะล้อลักษณะแบบนี้นะคะจะเป็นล้อแบบ two-tone นะคะแบบสองสีขอบล้อนะคะขอบล้อจะได้ขอบสิบหกเหมือนกันเลยนะคะลูกค้าไม่ได้มีความแตกต่างกันนะคะแล้วก็ยางดีนะคะยังใช้งานได้ปกตินะคะของอทั้งสองคันยังใช้งานได้ปกติแต่ที่สำคัญใครเนี้ย ยางใหม่หน่อยยางปี สองพันยี่สิบ นะคะลูกค้าค่ะกระจกมองข้างนะคะก็ปรับและพับไฟฟ้าพร้อมไฟเลี้ยวเช่นเดียวกันนะคะลักษณะของกุญแจตัวนี้ตัวนี้จะเป็นปุ่ม push start แล้วนะคะกุญแจก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งเปิ้ลไปหยิบมาให้ดู โฉมปี สิบเจ็ด นะคะเนื่องจากเป็นรถนะคะที่มีปุ่ม push start แล้วนะคะกุญแจจะเป็นแบบนี้ นะส่วนโฉมปี สิบหก นะคะกุญแจก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะก็ยังเป็นจุดที่ว่าใช้กุญแจไข นะคะโอเค เดี๋ยวเรามาดูรอบคันกันเลยดีกว่าค่ะว่ามีจุดอะไรที่แตกต่างกันบ้างมาชมพร้อมๆกันเลยนะตามมาชมกันเลยค่ะตรงนี้นะคะลูกค้าสังเกตไหมคะว่าคันนี้ไม่มีชุดแต่งสเกิร์ตนะคะถ้าเกิดว่าใครอยากได้ชุดแต่งสเกิร์ตนะคะเราก็สามารถติดตั้งให้ได้นะคะลูกค้าอ่า นี่ค่ะเป็นรุ่น หนึ่งจุดหก นะคะตัว G นะคะปี สองพันสิบเจ็ด นะคะย้ำนะคะราคากันอีกครั้งนะคะสำหรับลูกค้าที่เข้ามาแล้วนะคะฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยแล้วก็ราคาคันนี้นะคะอยู่ที่ ห้าแสนสองหมื่นห้าพัน บาทนะคะ ห้าแสนสองหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นเองป้ายแดงราคาตั้งเกือบ เก้าแสน น่ะประหยัดตังค์ในกระเป๋าตั้งเยอะเลยนะคะลูกค้าผ่านไมล์ เก้าหมื่น โลเท่านั้นนะคะกับสภาพแบบนี้นะคะถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคามากๆเลยนะคะคันนี้อ่าแล้วก็ส่วนชุดแต่งที่แจ้งไปแล้วนะคะก็ถ้าเกิดใครอยากได้เราก็สามารถจัดให้ได้นะคะลูกค้าคันนี้นะคะรองรับถึงเชื้อเพลิงถึง อี แปดห้า เลยทีเดียวนะคะซึ่งก็จะเหมือนกับโฉมปี สิบหก ก็รองรับไปถึง อี แปดห้า เช่นเดียวกันนะคะโอเคตอนนี้นะคะลูกค้ามาดูที่ในส่วนของไฟด้านท้ายนะคะลักษณะก็จะเหมือนกันนะคะมันก็เลยนะคะกับโฉมปี สิบหก นะคะไม่ได้แตกต่างอะไรกันนะคะตรงนี้กระจังก็จะเป็นแบบโครเมียมเช่นเดียวกันนะคะลูกค้าพื้นที่ใช้สอยนะคะก็ยังคงความกว้างนะคะเป็นเก๋งซีดานที่คงความกว้างเช่นเดียวกันนะคะภายในนะคะมีอุปกรณ์นะคะยางถอดล้อนะคะแม่แรงยางอะไหล่ค่อนข้างครบครันเลยทีเดียว ค่ะนี่เมื่อกี้ที่ปุ้ยบอกไปนะคะว่าเรารองรับได้ถึง อี แปดห้า เลยทีเดียวนะคะส่วนคันนั้นก็ได้เช่นเดียวกันนะคะปี สิบหก ทำได้เช่นเดียวกันนะคะเดี๋ยวไปดูด้านในกันเลยดีกว่าค่ะว่ามีอะไรที่แตกต่างกันบ้างมาชมกันเลยค่ะ อ้าวว้าวมากๆเลยนะคะลูกค้าคันนี้นะคะก็คือด้านในนะคะก็จะเป็นคอนโซลนะคะลูกค้าเป็นคอนโซลนะคะสีดำนะคะตัดกับสีครีมนะคะซึ่งได้อย่างลงตัวมากๆเลยนะคะขอบอกนะคะรุ่นนี้เป็นรุ่นที่ modern สุดๆนะคะใครๆก็ชอบมันเป็นรุ่นที่ใหม่นะคะเป็นปี สองพันสิบเจ็ด อย่างที่ปุ้ยบอกไปลักษณะของหน้าจอนะคะหน้าจอเขาก็จะเปลี่ยนไปเป็นหน้าจอที่ใหญ่ขึ้นนะคะลูกค้านะคะอยากฟังเสียงกันไหมอ่ะเดี๋ยวลองสตาร์ทลองฟังเสียงกันดูเนาะอันนี้เป็นแบบปุ่ม push start แล้วนะคะลูกค้า อ่า หน้าจอตรงนี้นะคะเขาก็จะรองรับในส่วนของสื่อมัลติมีเดียทั้งหลายนะคะก็จะมีเป็นพวก โหมดนะคะ นะคะเป็นโหมดนี่นะคะลูกค้า โหมดนะคะ วิทยุนะคะ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม นะคะในส่วนของขั้นพื้นฐานเลย นะคะลูกค้า แล้วก็ลูกค้าถามว่ามีตรงนี้อ่ะ ยู เอส บี นะคะแล้วก็ เอ ยู เอ็กซ์ นะคะอยู่ตรงนี้นะคะลูกค้าจะขออนุญาตเบาเสียงนิดนึงนะคะเลขไมล์โอ้โหอยากโชว์มากเลยนะคะวิ่งประมาณวิ่งน้อยด้วยนะคะเพียงแค่ เก้าหมื่น โลเท่านั้นนะคะตัวนี้นะคะนี่แล้วก็มีจุดตรงนี้ด้วยนะคะที่เป็นตัว charger นะคะตรงนี้ นะคะ อืมใบแท้นะคะรับประกันไมล์แท้นะคะแล้วก็ที่สำคัญนะคะรถคันนี้นะคะมีการผ่านนะคะการตรวจสอบ inspection ให้ลูกค้าเราเรียบร้อยเลยนะคะรถคันนี้นะคะนี่เป็นเครื่องยนต์เบนซินนะคะลูกค้าแล้วก็เป็นรถมือเดียวนะคะไมล์แท้นะคะลูกค้านะคะหนึ่งร้อยยี่สิบห้าแรงม้านะคะคันนี้นะลูกค้าสามารถนะคะเรียกเอกสารนะคะสำเนารายการนะคะจดทะเบียนรถจากผู้ขายได้เลยนะคะ มีให้สำหรับรถทุกคันเลยนะคะลูกค้าแล้วก็สังเกตได้ว่ามันเป็นเกียร์แบบเอ่อ Tiptronic นะคะพวกนี้แล้วก็คันนี้มีระบบถุงลมนิรภัยถึงกี่ใบเอ่ยเก้าใบเลยทีเดียวนะคะซึ่งจะมีมากกว่ารุ่นก่อนหน้านี้นะคะปีสิบหกนะมีจะมีแค่ถุงลมนิรภัยคู่เท่านั้นนะคะรุ่นนี้มีถึงเก้าใบแบบจุใจกันเลยนะคะลูกค้านะคะแต่ถามว่าหน้าจอไอพี่ปุ้ยหนูเห็นนะที่ Regent Home Car เขามีโปรโมชั่นด้วยอ่ะเปลี่ยนจอให้ทำจอให้หนูอยากได้จอ Android จอ Wi-Fi ที่มี Navigator แบบครบๆแบบนั้นทำได้ไหมทำให้ได้ปุ้ยจัดให้กันไปเลยนะคะลูกค้า นะคะเงื่อนไขโปรโมชั่นตอนนี้โปรโมชั่น Regent Home Car มีโปรโมชั่นเด็ดๆทั้งนั้นเลยนะคะลูกค้าเงื่อนไขทุกอย่างคุยกันได้ผู้ใหญ่เราก็ใจดีนะคะน้องๆเซลล์ที่นี่น่ารักทุกคนเลยนะคะขอบอกเบาะอันนี้มันไม่ใช่เบาะไฟฟ้านะแต่ว่ามันเป็นเบาะแบบธรรมดาแต่เวลานั่งหรือว่าอะไรมันก็รู้สึกแบบว่าแบบไม่ได้อึดอัดนะอัลติสเนี่ยเป็นเก๋งซีดานที่แบบกว้างอยู่แล้วนะคะแล้วก็ตอบโจทย์การใช้งานมันเป็นรุ่นโตโยต้าใช่ไหมคะโตโยต้าเป็นการบำรุงรักษามันก็ง่ายอยู่แล้วนะคะลูกค้าเพราะฉะนั้นเนี่ยใครอยากได้เก๋งซีดานที่แบบราคาประหยัดดูแลรักษาง่ายๆแนะนำเลยอัลติส เยี่ยมจริงๆอยากให้ซื้อซื้อกันเลยนะ
สภาพพี่สภาพสภาพเป็นไงบ้าง
นะคะ สภาพนะคะเบาะลูกค้าสังเกตที่เบาะนะคะเบาะเนี่ยค่ะไม่มีรอยเลยนะคะไม่มีแบบรอยแม้กระทั่งรอยขาดอะไรไม่มีเลยนี่แม้กระทั่งในเก๊ะนะคะที่แบบใส่ของเนี่ยสภาพสมบูรณ์เลยนะคะลูกค้าจุดเล็กๆน้อยๆเนี่ยเราใส่ใจดูแลเลยนะคะหมดเลยนะคะลูกค้า นะคะโอเคตอนนี้ไปดูในส่วนของด้านหลังกันบ้างเลยดีกว่าเดี๋ยวขออนุญาตดับเครื่องเสียงก่อนเนาะอ่า โอเค หูด้านหลังนี่มี ISOFIX ด้วยนะคะ ISOFIX เดี๋ยวนี้นะคะรถคันใหม่ๆมีอยู่แล้วนะคะพวกนี้ก็จะมีดีสำหรับรถที่แบบเขาเรียกอะไรมีมีตัวเหล็กอะค่ะที่เกี่ยวกับขาคาร์ซีทของเด็กนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยรถนะคะที่มีเอ่อเขาเรียกอะไรมีคนในรถเป็นเด็กอะค่ะไม่ต้องห่วงเลยนะคะ safety ปลอดภัยมากๆเลยนะคะตรงนี้ด้านหลังมีนี่ด้วยอะมี ยู เอส บี นะคะนี่ค่ะอีกสอง port นะคะตรงนี้โอ้สบายมากเลยข้างหลังก็ นั่งกว้างมากเลยค่ะลูกค้านั่งกว้างมากเลยนะคะแอร์เย็นทั่วถึงแน่นอนไม่ต้องห่วงนะคะอยากให้ดูอะเบาะเหมือนใหม่มากๆน้องๆป้ายแดงชัดๆเลยนะคะลูกค้านั่งเหมือนแท็กซี่ไหมอะมันไม่ใช่รถแท็กซี่อยู่แล้วอะคือที่นี่มันเป็นรถมันเป็นรถรถบ้านนะคะมันเป็นรถที่เราคัดเกรด A มาอยู่แล้วนะคะที่นี่ไม่มีขายแท็กซี่แน่นอนค่ะคัดสภาพรถเกรด A เพื่อคุณลูกค้าทุกท่านโดยเฉพาะเลยสบายใจได้นะคะเดี๋ยวเราไปดูคันนู้นกันเลยดีกว่าค่ะว่าคันนั้นเนี่ย จะแตกต่างกับคันนี้ยังไงบ้าง ตอนนี้นะคะเรามาดูในส่วนของด้านนอกนะคะโฉมอัลติสปี สองพันสิบหก นะคะอ่ะโฉมด้านนอกก็จะลักษณะคล้ายๆกันนะคะเหมือนกันหมดเลยนะคะอ่าแล้วก็คันนี้เนี่ยรองรับถึง อี แปดห้า ด้วย อี แปดห้า จริงหรือเปล่าเดี๋ยวเปิดฝาถังให้ดู นะคะอ่าเดี๋ยวรบกวนนะคะน้องเชี่ยวนะคะดูที่ฝาถังน้ำมันให้หน่อยนะคะแล้วเดี๋ยวเปิดฝาท้ายให้ดูนะคะว่าภายในเนี่ยมันมีอุปกรณ์ครบเหมือนกับคันปี สิบเจ็ด หรือเปล่านะคะคันนี้ คันนี้ก็เป็นรุ่นนะคะ หนึ่งจุดหก จี ปี สองพันสิบหก ไมล์น้อย เก้าหมื่น โลนะคะป้ายแดงขายประมาณ แปดแสน กว่าบาทแต่ Regent Home Car ขายเพียงแค่ สี่แสน กว่าบาทเท่านั้นเอง ไมล์แท้นะคะมีประวัติศูนย์นะคะเยี่ยมจริงๆแล้วก็สภาพนะคะตรวจ inspection นะคะผ่านการรับรองมาเรียบร้อยแล้วด้วย นี่ นะคะมียางอะไหล่นะคะอุปกรณ์ถอดล้อแม่แรงครบเลยโอ้โห อดไม่ได้อะซูมนิดนึงเหอะซูมนิดนึงนี่นะคะสภาพหัวน็อตนะคะไม่ได้มีรอยแกะไม่ได้มีรอยขยับเขยื้อนเลยนะคะลูกค้าเดิมๆเลยนะคะคันนี้ เจ๋งมากๆเลยอะเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่ชอบโฉมนี้นะคะ ซื้อค่ะคุ้มไมล์น้อยไมล์แท้โอ้ตรวจ inspection เรียบร้อยนะคะไฟท้ายไฟท้ายนะคะไฟท้ายก็จะเหมือนกันเลยนะคะกับรุ่นปีสิบเจ็ดนะคะปีสองพันสิบเจ็ดนะคะคันนี้นะเหมือนกันเลย แต่ได้ราคาถูกกว่า โอเคเดี๋ยวเราดูในส่วนของด้านในกันเลยดีกว่า ด้านในโอ้โหว้าวอีกแล้วนะคะแบบโอ้โหอันนี้ก็จะเป็นแบบสีครีมสีครีมเหมือนกันนะคะสีครีมเหมือนกันนะคะแต่มันเหมือนครีมแบบอ่อนกว่าเนาะอ่ะอ่อนกว่าคอนโซลนะคะด้านในนะคะก็จะเป็น step เดียวกันกับปีสองพันสิบเจ็ดคือยังคงแบบว่าเป็น สีดำนะคะตัดกับสีครีมนะคะได้อย่างลงตัวแต่คันนี้จะมีถุงลมนิรภัยที่แบบน้อยกว่านะคะมีแค่ถุงลมนิรภัยแค่สองใบเท่านั้นเองนะคะจอของเขาเนี่ยก็จะเล็กลงนะคะตรงนี้รองรับในส่วนของวิทยุขั้นพื้นฐานนะคะพวก เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม นั่นเองนะคะเดี๋ยวเรามาฟังเสียงเครื่องยนต์กันดีกว่า
เบิ้ลด้วยนะฟังแล้ว change เกียร์หนึ่งสองสาม
อ่ะ สภาพ เครื่องนะคะก็เสียงแบบ นะคะปกติเดี๋ยวเราจะมาทดสอบเกียร์กันนะคะผู้จะลองทดสอบเกียร์ดูว่าเมื่อเราเชนเกียร์เนี่ยเครื่องมันจะกระตุกหรือเปล่าอ่ะเดี๋ยวเรามาลองทดสอบกันพร้อมกันนะคะ อ่า ก็ลื่นอยู่นะคะ ปกตินะคะไม่ได้มีแบบ มันก็ไหลลื่นปกติดูนะคะ ลูกค้ามันไม่ได้มีแบบกระตุกหรือว่าแบบรู้สึกแบบได้ยินเสียงอะไรที่มันผิดปกติเลยนะคะ ไหลลื่นมากลูกค้าลองมาลองเอ่อขับนะคะ มาเช็คเกียร์ดูได้นะคะ ลองแบบ เสียงก็ยังใช้ได้อยู่นะคะลูกค้า เสียงดังฟังชัดนะคะอ่ะเลขไมล์เลขไมล์อยู่ประมาณ เก้าหมื่น นะคะ เก้าหมื่น นิดหน่อยเท่านั้นเองนะคะ ไมล์น้อยนะคะคันนี้ไมล์น้อยนะคะ ไมล์น้อย
เอาติดหายากกันไม่น้อย
นะคะอัลติสเนี่ยถ้าถามว่ารถในตลาดมีเยอะไหมก็มีเยอะนะคะแต่ถ้าถามว่าไมล์น้อยด้วยสภาพดีด้วยแล้วก็มีการตรวจสอบสภาพรถด้วยมีการรับประกันหลังการขายมีน้อยเราจัดทุกอย่างให้ตามความต้องการของลูกค้าเลยนะคะอยากได้แบบไหนบอกเรามานะคะสภาพเบาะตรงนี้นะคะลูกค้าก็สภาพแบบ เนียบมากเลยนะคะไม่ได้มีรอยแบบขาดหรือว่าแต่อย่างใดนะคะรถนะคะรถปีสิบหกนะคะสภาพแบบนี้ถือว่าสภาพน้องๆป้ายแดงเลยทีเดียวนะคะดูแลการรักษาได้ดีมากๆเลยนะคะตอนนี้ไปดูในส่วนของด้านหลังกันเลยดีกว่านะคะแต่ขออนุญาตดับเครื่องก่อนนิดนึงนะคะ โอ้ my god โอ้โห เห็นแล้วแบบอดไม่ได้ที่จะต้องนั่งเลยเพราะว่ามันแบบมันสวยมากๆเลยถามว่านั่งอ่ะเป็นอัลติสเป็นรถอะไรที่แบบนั่งสบายมากๆเลยนะคะลูกค้าแล้วก็กว้างอ่ะเป็นเก๋งซีดานที่กว้างราคาถูกด้วยนะคะยอดนิยมอะไรอะไรก็หาง่ายเวลาเข้าศูนย์บริการก็มีเยอะมากมายเลยนะคะไม่ต้องห่วงนะคะคันนี้ อยากได้ทำไงจองมาจองมานะจองมาเลยนะ feeling ในส่วนของการนั่งนะคะก็จะไม่แตกต่างอะไรกับคันปี สองพันสิบเจ็ด เพราะว่าให้ความรู้สึกนะคะนั่งสบายโอโถงนะคะ อันนี้ตอบโจทย์ได้เลยนะคะลูกค้าค่ะเดี๋ยวเราไปสรุปกันด้านหน้านะคะว่าทั้งสองคันนะคะอัลติสนะคะรุ่น หนึ่งจุดหก นะคะตัว G นะคะปี สองพันสิบหก และปี สองพันสิบเจ็ด มีอะไรที่น่าแตกต่างกันบ้างเดี๋ยวตามปุ้ยไปสรุปกันด้านหน้ากันเลยค่ะ ค่ะสรุปนะคะว่าทั้งสองคันนี้นะคะก็เป็นเครื่องยนต์ตัวใหม่นะคะเครื่อง Duo นะคะข้อดีของเครื่อง Duo นะคะเวลาเรา change เกียร์หรือเปลี่ยนเกียร์เนี่ยนะคะลูกค้ามันไม่ได้มีกระตุกนะคะเกียร์มันไหลลื่นอยู่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นอันนี้คือข้อดีของ Toyota Altis คันนี้นะคะแล้วลักษณะของโฉมด้านหน้าอ่ะ สองคันนี้นะคะลูกค้าสังเกตไหมคะถ้าเป็นปี สองพันสิบหก เนี่ยกระจังด้านหน้านะคะจะเป็นแบบ สองเส้นนะคะแต่ถ้าเกิดเป็นปี สองพันสิบเจ็ด กระจังด้านหน้าจะเป็นแบบเส้นเดียวนะคะปี สองพันสิบเจ็ด เนี่ยจะมีในส่วนของอ่าตัวไฟ daylight ด้วยในขณะที่ปี สองพันสิบหก ไม่มีนะคะ จุดอีกจุดหนึ่งนะคะสังเกตไหมคะตรงด้านล่างตรงนี้นะคะก็แทบจะไม่ได้แตกต่างอะไรกันแต่ว่ามีสิ่งหนึ่งที่ลูกค้าเห็นไหมคะตรงนี้ นะคะซึ่งถ้าไม่มีมาลูกค้าอยากได้ไฟตัดหมอกในส่วนของด้านล่างนะคะเราก็สามารถจัดตั้งให้ได้นะคะลูกค้า แล้วอีกอย่างหนึ่งนะคะ ตอนนี้นะคะกับโปรโมชั่นของทางโชว์รูมเรานะคะ ไม่ว่าลูกค้าอยากได้ชุดแต่งนะคะ จอนะคะ แล้วก็ park sensor หรือในส่วนของกล้องบันทึกหรือว่ากล้องถอยหลังนะคะ เราก็สามารถทำให้ลูกค้าได้นะคะ เช่นเดียวกันนะคะ ตอนนี้นะคะมีโปรโมชั่นนะคะ จอง สองพัน นะคะ ได้ลดส่วนลดถึง สามหมื่น เลยทีเดียวนะคะ เครดิตดีฟรีดาวน์ได้เลย แล้วก็สามารถซื้อได้ทุกสาขาอาชีพนะคะ ดอกเบี้ยเริ่มต้นถูกสุดนะคะ อยู่ที่ หนึ่งจุดแปดเก้าเปอร์เซ็นต์ เริ่มต้นที่ สี่ ปีค่ะ โอเคนะคะสำหรับปุ้ยนะคะ ก็ขอฝากนะคะ สุดหล่อนะคะ ก็คือน้องอัลติสทั้งสองคันนี้นะคะไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของแฟนคลับที่น่ารักทั้งหลายด้วยนะคะ แล้วก็พบกันใหม่คลิปต่อไปสำหรับวันนี้ปุ้ยขออนุญาตลาลูกค้าทุกท่านไปก่อนก่อนจากกันวันนี้ฝากกด subscribe ไลค์แชร์ให้ปุ้ยด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ